ชีวิตทุกวันเต็มไปด้วยเรื่องให้คิดและกังวล แต่ธรรมะมงคลชีวิตช่วยให้เราเดินทางไปอย่างมั่นคงและมีพลังใจ แม้ไม่ต้องเปลี่ยนโลก แต่เปลี่ยนวิธีคิดได้ ธรรมะมงคลชีวิตคือการสร้างสิ่งดีๆ ให้ตัวเองและคนรอบข้าง เช่น การทำความดี มีสติ ตั้งใจทำงาน ทำบุญช่วยเหลือผู้อื่น หรือแม้แต่รักษาคำพูดของตัวเอง สิ่งเหล่านี้เป็นเสมือนรากฐานที่มั่นคงของชีวิต เมื่อเราฝึกสติอยู่ทุกวัน ใจจะไม่ฟุ้งซ่าน ทำให้เจอทางออกในปัญหาที่ซับซ้อน และยังช่วยให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆ รอบตัว รู้จักปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น ธรรมะไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นเครื่องมือให้ชีวิตเราง่ายขึ้น มีกำลังใจขึ้น และมองโลกในแง่บวก การเดินตามธรรมะมงคลชีวิต สอนให้เราอยู่กับปัจจุบัน ทำสิ่งดี และเตรียมใจรับสิ่งที่เข้ามาอย่างสงบ